สบายดีตอนสวยๆ พี่น้อง เข้าสู่การเอาเสาลงหลุมแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอาจเพิ่นก็เอาเสาแรกลง <laughs> เตรียมเทแผ่นเสาเนาะ นะพี่น้อง ส่วนบ่าวน้ำเพิ่นกินข้าวอยู่เนาะ ไป เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันหมดทุกคน สวัสดีบ่าวอาจ โอ้ มื้อนี้คือปิดหน้าปิดตาแท้มา เอาหยังฮองบัดนี้
เอาเกี่ยวกันดูดตัวนั้นน่ะ
ท่วมหัว 2 เมตร
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไป เก็บมา
ได้บ่ อีกจักหน่อย
ได้แล้ว
อันนี้เด้
โพด
โพด
เป็นเรื่องยากอยู่ นู้น นู้น นู้นครับ เออ เออ เออ
เคลียร์ครับ ได้บ่ โพดอีกแล้ว
นี่มันอยู่ซ้ำนี่ พอดี พอดีเป็นเรื่องล่าง เรื่องล่าง
เอาหยังฮองใส่
กำลังเริ่มเอาเสาลงหลุม อยู่ใกล้ทาง เวลารถมาก็ขี้ฝุ่นไงกุ้ม
ความห่างเด้จ้ะ ความห่างกับเปียกเด้ เอาบ่ เตะออกหน่อยหนึ่งบ่ เตะหน่อยหนึ่งบ่ หยุด หยุด
เรียน มันดัน มันสิดันเอาเลย
ตีกลับเลยได้โยงหัว โยงหัว โยงหัวพี่ได้บ่ บ่แม่นเลยเนาะ ตรงกับน้ำเที่ยง พี่ พี่ โน้น โน้น เกียร์นี่ก็ เออ มันโพดเด้อ ถอย ถอยหน่อย
เด้อ เด้อ
โอ้ หนังต่อบักใหญ่เลย
ตายดอกเฮ้ย
หยุด หยุด ยัดเข้า
ยัดตัวนี้
พอวะ เชือกนะ
เออ นี่ นี่ ยัด ได้ ได้
เชือกนะ
ยัดเข้าอีกหน่อยนึง
ยัดเข้าอีก
เออ เออ จุ เออ สีดังๆ มือ กูได้ มันคืน เอา เข้า
เอาอีก
เอา
เอา
เชือกเป็นไง
มาอีก
เอาอีก เตียงนะ เตียงลุ่ม เตียงลุ่มนะ
เออ เออ เออ
อีกอันหนึ่ง หยุด
เพื่อสิได้แต่ละเสา
เป๊ะแม่นบ่
โอ้ย ครึ่งมาอีกลูกอันหนึ่ง
เอามาแต่ละเม็ด
มันทางลักหัวนั่น
เอานี่ก็ลักหัว
ไปแค่มื้อนี้แหละ
โอ้ย เป๊ะ
ถ้ามาจูบกันสิได้บ่
หัวน้ำ
เดี๋ยวอันนี้บล็อกลงกัน เอาไว้เลย
ทีละลักก็มันยังลุกหัวปาก
บ่บ้องก็ได้อย่างงี้ มันอันนั้นดินโลด บ้องทั้งมันดิน มันสิไหลไป ไม่ย่านเปลืองปูนบ่ เอา
เอาหัวน้ำ หัวน้ำ
อันนั้นดิ ตัวนั้นดิ บ้าที่กระยาได้มันก็ไหล ตอนช่วงเนี้ย
ได้สองเสา เสาตัวนาทีแล้วบ่ ทีละตัวน่ะ ที่สาม
มันสุดท้ายก็บ่เว้าบ่จัก เขาก็บ่ฮู้นำนะว่าเฮ็ด
เขาเห็นอยู่
ท้ายกับปาก
ปากมันไม่ตี
เนาะ
เขาเห็นอยู่เขาว่า บ่ต้องบรรยายแล้วเขาว่า
บัดนี้มื้อนี้สิกินเอ็มร้อยหรือสิกินน้ำต้ม
ต้มแล้ว
ทั้งน้ำคืนนี้มีพี่ทางเมืองนอกเพิ่นให้ค่าน้ำมา
โอ้ เอ็มร้อย เอ็มร้อย
ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ
น้ำต้มก็กิน กินหมดทุกอย่าง
เจ้าแล้วคงได้งบ
เออ
ค่าน้ำ
กินน้ำต้มกับมื้อต้มนะแม่สำนมเฮาไหมนะ
บ่ขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย
ที่นับนน
สปอนเซอร์ให้เนาะ
เฮ้ย ที่เป็นเอ็ม 150 ซะ สปอนเซอร์บ่ได้เข้า หรือตัวจะเอาสปอนเซอร์บ่ จักหน่อยสิแดดๆ ซะก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเบื่อ
โอ้ย อยากแล้วเดี๋ยว
อยาก
เอามา
คันว่า
ทางรถ
คันว่าสปอนเซอร์มาแล้วมาโลดบ่
บัดมันมาเราต้องงัด
เอาล่อมา ล่อมาแต้ว
เอาสิก่อมันสิยาก
โอ้ ว่าเอาเหรียญมาใส่เนาะ
มันบ่แม่นเสาเอกเสาโทเด้บ่จิ๋ว โอ้ย มันบ่แม่นเสาเอกเสาโทเว้ย มันเสาโฟดอันนี้นะ
นี่มันเสาแคมทาง
เสาเฮือนก็เพราะว่าเยอะ อยากมา
เบิ่งเอื้อยสิแทงไหม สิแทงขีดกลางนะ จับเสาเอื้อย จับเสา ตายย้อนนั่น แต่พระยังตกลงมาใส่เอิกก็ยังเจ็บ อันเขาแช่วิ เขาแช่อัน มันต้องผู้หนึ่งมาครึ่ง
นี่คือผลงานของเฮือนใกล้แคมทาง เวลารถมาขี้ฝุ่นไงกุ้ม เพื่อสิได้แต่ละเสา พี่ตึงแล้วต้องเอาน้ำเถียงนะตอนนี้นะ เอาบล็อกใส่แต่ข้างทางใต้พี่ บ่ใส่ข้างทางนี้มันสิไหลลงนี่
เอาส่วนมันส่วนดินนี่แหละ บ่ทั่วโค้ง ใส่ทางนั้นมันสิไหลออก
ท่านผู้ชม เติ้นเติ้น สวัสดี ฮึ โอ้ย ไปแล้วฮึเลย
สบายดีเนาะ เติ้นมาสบายดีไหม
โอ้ย ว่าสบายดีแล้วไปแล้วพู เส้นหนึ่ง
โอ้ย น้ำลาย
ไป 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 น้ำต้ม น้ำต้มมา
สปอนเซอร์เข้า หรือ M100 เข้า
ขอบมุกขอบใจ
ขอบใจหลายพี่น้องเอ้ย
สิเป็น M100 ให้
บ่ได้
เติ้น
เติ้น เป็น M150 ได้ บ่แม่น M100 ได้
เติ้นเอ้ย
เอาขนมแล้ว อีหนูมาเอาขนม
ต้มมายังบ่แล้ว เขาคือต้มสายแท้ซะ
นี่ไปเอาหม่องบ้านมา
เบิ่งเขาจะไปถาม
ไม่ใช่
ค่อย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 
ค่อยๆ นะลูก นะลูก
เงินมา
บ่มีแล้ว เอาอยู่บ้าน
เติ้น ไม่ ไม่ เติ้น
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
บ่มีแล้ว เอาอยู่บ้าน
เติ้นล่ะ เติ้นน่ะ
จ้าก่อน จ้าก่อน
จ้าก่อน จ้าก่อน โอ้ ดู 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 จ้าก่อน
มึงก็ย่างไป มันมีลักหัวนี่ จ้า อย่าลูกอย่าหลานเตะ
สบายดีป้าลุงกับฮึ ฮึ ฮึไปเลย
บ่มีแนวกินเยอะนี่แหละ มันสิตุจ้า
เอาของเจ้า หรือข่อยกินเอง
มาเงินน่ะ
ซี
วิตามินซี มันแก้วิ่ง ปวดหัวแล้วกินอันนี้ เศร้า บ่ มันก็ไข้กว่าปวดนั้นได้ ฮ้อนๆ นะมากินมันจวดโลด
ได้กลับไปขวด
ไผจะเป็นคนขุดขุม <laughs> บัดตัวใหญ่ก็ใหญ่โพดบ่
ครับ
มันได้วัดใหม่ได้บัดนี้
ออกไปเที่ยว
60 เมตร 60
นี่
เออ
จับแฮงเลยเด้อ กาย จับไว้ เอาน้ำ
ใครอยู่มื้อนี้แดดกะลม เมื่อวานแดดโพดโพ สิซิกไปซิกมาอยู่หั่นบ่
จับน้ำมันก่อน
โอ้ย ซักเองจับบ่ตีหมู่
เอามาก่อยังน่ะ เดี๋ยวเอามาก่อยังน่ะ
มันก็ได้สอง สี่ หก มันก็ได้หก เจ็ดต้นพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำก่อนพี่น้องบัดนี้ อยู่ฮ้านสาวลอยพุ้นละ ตั้งเสานี่ก็บ่แม่นของง่ายเด้พี่น้อง ไป เดี๋ยวไปหาซื้อกับข้าวก่อนพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามคลิปหน้าแล้วกัน เบิดสุผู้สุคน ไปแล้ว สบายดี ไปหาซื้อกับข้าวก่อน